สวัสดีปีใหม่จ้า ปีใหม่นี้ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ข้าพเจ้า มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา หวังสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง จะทำการสิ่งใดก็ขอ ให้เจอผลสำเร็จ ให้สำเร็จตามที่ต้องการ สวัสดีปีใหม่นะคะ พรใดอันประเสริฐจงบังเกิดแก่พวกท่านทั้งหลายทุกท่านทุกๆคนนะคะ สวัสดีปีใหม่ 2523 นะคะ จะทำการสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองทุกท่านทุกๆคนนะคะ สาธุ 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 ขอพร ขอ